หน่อยแหน่
อีกจะครึ่งเนาะ
อาจจะครึ่ง
เออ
โอเค
บ่ได้แก่แล้ว
ครับ เมื่ออีกล่ะ
อืม
เดี๋ยวสิไปซื้อมาอีกจะครึ่ง แก้วมันหัว มาแล้วมาแล้ว ถ่าโดนบ่บัดนี่
ว่าจะว่าจะไปหนอนแล้วนี่
โอ้ถ่าจะขาวเอาตังทอน มันเหลือ
เอาก็ว่าจะซื้อบุหรี่
บ่สูบ
เอาแบงค์แบงค์ร้อยคืนมาแล้วนะ
โอ้ยโอ้ลืม ลืม
เอาโกรธที่ลงที่ลืมเลย
เออ โอ้ เอา เอาตังขึ้นมาร้อยนึงนี่เงินก็บ่เห็นร้อยนึง
ร้อยหนึ่งยังไงคอยให้เจ้าไปร้อยสี่สิบบอกว่าซื้อบุหรี่
เงินตังข่อยอยู่ตรงเสียบ่เห็น
ยังซี่ก็มีบอก
เออ หนึ่งร้อย หวานเจี๊ยบร้อยหนึ่งเข้ากระเป๋าพี่น้องเอ้ยเราก็กินฟรี เออได้เงินมีอีกร้อยหนึ่งเฮ้ยสุดยอด
ตังกูหายไปไหน มันต้องมีคนเอาไปแล้วนี่
หวานเจี๊ยบ